สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับผมพบพอกระเป๋านอนนะ ชาแนล มื้อนี้เป็นพลครับพี่น้องได้ขับรถตู้ บอสพี่น้องมื้อนี้สิพา นักแสดงครับมื้อนี้ได้รับหน้าที่เป็นพลขับให้นักแสดง เอ็ม วี ของบอสแพรวนะครับพี่น้อง ก็สิขับอยู่เบิดมื้อแล้วพี่น้องมื้อนี้จักสิเพิ่นสิพาไปไสแหน่แต่ว่าอันดับแรกเนี่ยเฮาก็ ไปหาแม่ปอก่อนบรรยากาศสิเป็นจังไดเนี่ยพาพี่พาน้องไปเบิ่ง บรรยากาศการถ่าย เอ็ม วี ครั้งแรกของสาวเพ็ญและก็น้องพลอยนะครับพี่น้องไป
จ้า สวัสดีค่ะ
ดาราดีดี
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะน้องพลอยค่ะอยู่ช่องน้องพลอยไม่เป็นนะคะ
วันนี้น้องพลอยจะไปไหนคะ
หุ่นแต่ข่าวหัวพูดหนวกเดียว
อ่ะหนูจะไปไหน
ถ่ายเอวิ
เอาเอาปิดประตูบ่แน่นบ่ฝนเข้า
อุ้ย ครั้งแรกเลยที่หนูถ่าย
เปิดรถตู้บ่เป็น เนี่ยตอนนี้มันก็เลื่อนรถตัว อ๋อมันเป็นรถตู้ไฟฟ้าบ่
โบ เขามากับสาวสวย
บ่บ่บ่
สวัสดีค่ะ
นะคะ น้องหมิวนี่แหละค่ะ น้องนมโต
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี ช่องน้าเพน
หลานสาวหลานสาวกับไปทายน้ำพี่น้องบ่ได้ไปทายไก่ได้บ้านเดียวกันนี่แหละพี่น้องเพิ่นก็สิแบบว่าเออออกไปทายข้างนอกจังซี่เนาะกับผู้คนหลายบ่แม่นอยู่บ้านเดียวกันนะคะกับบ้านหินเหล็กไฟบ้านเดียวกันกับอัน อันแพรวพราวเสียงทองกับพยาบาลฟินแลนด์นี่แหละค่ะ ไปเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางกันไปนะคะ ลอยเศร้าด้วยพ่อ ฝนตกค่ะ
บรรยากาศสถานที่ถ่ายทำเฮาพี่น้อง เฮียนอะตอมครับเฮียนอะตอม สุดสุดยอดนะทีมงานจับจูดนี่เนาะ ทีมงานจับจูดนี่สุดยอดนะ <laughs>
ตอนนี้ยังโมงอ่ะ เกมก็เจ้าวางแผนเป็นเดือนหมดเลยไทยเพลง
สิสิ กับเพิ่นกับเพิ่นโพสต์เด้ไอ้ บอร์ดแพรวทีมงานจับจูด <laughs> จับจับจูดสตูดิโอ
สตูดิโอตรงนี้มัน
มีสคริปต์ไหมหรอไม่
ไฟแสงสีเสียงพร้อม บรรยากาศพี่น้อง โอ้ถ่ายดอก
เอา
<laughs>
ว่าให้ดอกย่าน
โอ้เนี่ยผู้จบผู้งาม <laughs>
บอท่านแล้วบอท่านแล้ว บอท่าน สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของพี่บ่าวนอนนา ชาแนล นะคะ ใครที่ชอบพี่บ่าวนอนนาก็ส่งทุเรียนมาเยอะๆนะคะ
หืม อย่าไปหาเฮ็ดหาทำพี่น้อง
ของมากเลยนะพี่น้อง
ข้อยอุตส่าห์เคลียร์ออกจากไอ้ออฟฟิศได้แล้ว
เมื่อนั้นเมื่อนั้นเขาจะเอาเสื่อมทุเรียนมาเกี่ยวเพื่อนนั่นแบบดีใจเพื่อนจะกินทุเรียนเพื่อนซึ้งเพื่อนต้องให้
จ้า
น้ำตาออกคนแล้วพี่น้อง
จ้า หืม มัก ตา บอด
เอาโทษมากเลย
ออกมาพี่น้อง
ใครจะออกมา
ตอนนี้กำลังเซตกล้องอยู่นะพี่น้องเนาะ เอาเล่น
อากาศเล่นรถเนี่ย
นี่ว่ะ แก่โบราณรักแล้วมันเหยวทั้งขางฟังนี่แห้งกัน
เขาบอกว่ากำลังเซตกล้องเพิ่นบอกเพิ่นเลยหาผ้าอันนี้ก็หาผ้าไว้
เออ เพิ่นกินเรือข้าวสุดๆกับเราโมเรียนนะเขากับโมโหจากข้างนอก
แย่หมู่ดีดีนะ
ฟ้านะหัวฟ้า คือมึงพี่หัวจังสิสิ
แต่คือพอได้อาทิตย์นึงคนวันนั้นนะ นอน
หัวฟ้านะ
ผู้ยังเข้าทีมกันเด้อ สองคนเนี่ย ร้ายกาจเด้เครียดกันเลยเออ
แต่เขามีตัวประกันอยู่ตอนนี้เขาบอกยังอะไรอยู่ นี่เหรอนะตอน
ครับผมพี่น้องตอนนี้ บ่าวนอนนา นั่งอยู่ผู้เดียวพี่น้อง <laughs> เอ่อก็คือหมู่ไปถ่ายอีกฉากหนึ่งเนาะครับผมอีกช็อตหนึ่งก็คือไปถ่ายอีกอีกสถานที่หนึ่งก็ตอนนี้ก็บ่าวนอนนานี่กับพี่น้อง เนี่ย หมู่ อยู่กล้องครับพี่น้องเฝ้าสิ่งเฝ้าของพี่น้อง ก็ สิมีหยังพี่น้องก็สิมี ของ ที่เราใช้ถ่ายทำอะเนาะพี่น้องส่วนหนึ่งก็ ส่วนหนึ่งก็คือเราต้องถ่ายอยู่นี่ก็บ่ได้เอาไปก็บ่าวนอนนาก็เป็น คือเฝ้าท่าหมู่เนาะครับพี่น้องถ้าสิให้ขนย้ายย้ายไปย้ายมานี่มันก็สิ มันก็สิ เป็นพะรุงพะรังเนาะพี่น้อง ก็เราก็ไปถ่ายอีกช็อตหนึ่งเดี๋ยวหมู่ก็ยังกลับมานี่ตอนนี้บ่าวนอนนาก็ เฝ้าสิ่งเฝ้าของท่าหมู่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ ท่าหมู่มาก่อน บรรยากาศก็ตอนนี้ก็ฝนครึมๆพี่น้องฝนครึมๆ ก็ ตกรินมาตลอดครับพี่น้องบ่ทันได้เซาอยู่ ก็เป็นการถ่าย เอ็ม วี ครั้งแรกเนาะครับของสาวเพ็ญและก็น้องพลอยเนาะครับพี่น้องของ เพลงใหม่ล่าสุดของไอ้ แม่แพ้วเพิ่นเนาะครับพี่น้องก็จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจเด้อครับผมฝากติดตามอันนี้เป็นเบื้องหลังเล็กๆน้อยๆเนาะครับพี่น้องเนาะก็สิถ่ายทอดบรรยากาศแล้วก็การทำงานของทีมงานแสงทองฟินแลนด์นะครับสู่พี่สู่น้องเบิ่งจั่งใดก็ขอบคุณขอบคุณอีกครั้งกับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็เฝ้าของวนไปพี่น้องท่าหมู่กลับมา สำหรับบทบาทนี้ ดาราใหญ่เราไม่ต้องทำอารมณ์ให้ วุ่นวายนะครับ พอคัดปุ๊บ แม่นบ่ <laughs>
ไม่ว่าแม่นสิ วิวสองฉาก ใช่ คือคือว่า
อาหัวชี้แกงแดง บอสนี่ครับเฮ็ดผมเสร็จหน้า
โอ้บ่คนเดินนะ
คอสตูมพร้อมว้า ซุอย่างอีหลี
คือเราวะ ขี่รถกับสปิวเวิงเวิงเนี่ยเนาะ
อืม
เป็นฝันเพลินอ่ะ
คักแท้หนอ
วันเด่นของเรือ
ไห้อยู่บ่นี่น้ำตาออกซื่อๆบ่
อืมมันสิบ่เศร้า
บ่พร้อมบ่ตกพร้อม
มื้อเช้าออกมาว่ามันสิบ่เศร้าฝนซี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 อยู่ คนที่กลับไปนอนพอแล้วเนาะ แม่นโอ้คือเล่นคักเล่นแน่แท้ อืม มาหอดเลยก็ยังว่าเอามันสิเศร้าบ่ละตอนนี้น้ำตาบ่มีเลย เพิ่นสิถ่ายรูปเพิ่นสิถ่ายไปอยู่รถพุ่น ไปโน่นพุ่น
อีกอาชีพหนึ่งพี่น้อง คอนวอยแบบเขา
โอ้แบบเขาจะชี้หนีสิบ่ ผัวผัวไปแล้วของศีลบ่
รับทุกหน้าที่ครับ
นี่จากรถผัวสิบ่
ทำทุกหน้าที่ครับ ได้เบิดครับพี่น้อง
นี่หลังนี่
เพื่อ
โอ้ยอยู่รีสอร์ทอะ
ทีมงานแสงทองฟินแลนด์ ครับพี่น้องก็อีกหนึ่งบทบาทหนึ่งของสาวเพ็ญเนาะครับพี่น้องแล้วก็การแสดง เอ็ม วี เอ่อครั้งแรกของสาวเพ็ญแล้วก็น้องพลอยเนาะครับเนาะ นี่ก็ด้านนี้พี่น้อง ก็อีกฉากฉากสุดท้ายแล้วของของอยู่อยู่ อยู่หม้องนี้เนาะครับเนาะเดี๋ยวต่อไปก็อีกฉากหนึ่งเราก็เดี๋ยวสิไปอีกหม้องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ